เนี่ยน้องพลอย พนักงานบัญชียุคใหม่ของบริษัท rangtan ออฟฟิศจำกัด ทำงานที่นี่มากว่า สาม ปีแล้ว คุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับ เพราะอะไรน้องพลอยถึงได้ทำงานที่รังแตนได้นานและมีความสุขขนาดนี้ มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง บริษัทรังแตนเป็นบริษัทของหนุ่มใหญ่ที่อยากสร้างบริษัททำบัญชีเล็กๆ ที่มีความจริงใจต่อลูกค้า ด้วยการสร้างและพัฒนาทีมงานให้มีคุณภาพ ด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำงาน เพื่อยกระดับการบริการให้ดียิ่งขึ้น จากเมื่อก่อนพนักงานต้องเข้าทำงานแค่ในออฟฟิศเท่านั้น แต่ตอนนี้นะเหรอ บริษัทเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมบัญชีออนไลน์ที่ฝากข้อมูลไว้บนคลาวด์ช่วยให้น้องพลอยและเพื่อนๆสามารถทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือร้านกาแฟเก๋ๆชิคๆ ช่วยให้มีเวลาเพิ่มขึ้นวันละประมาณ สอง ชั่วโมงต่อวัน สี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเดือน เฉลี่ยมีเวลาเพิ่มขึ้น ห้าร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงต่อปีต่อคน ปัญหาใหญ่ของบริษัทบัญชี คือใช้เวลาในการหาแฟ้มเอกสารนานสุดๆ แต่ที่รังแตนเรามีระบบ อาร์ ที โอ Data Management ในการค้นหาแฟ้มเอกสารของลูกค้า เพียงแค่น้องพลอยนั่งสวยๆที่โต๊ะค้นหาแฟ้มจากชื่อบริษัทลูกค้า ก็จะรู้ได้ทันทีว่าแฟ้มอยู่ที่ไหนเร็วเวอร์ ช่วยลดเวลาการหาแฟ้มเอกสารได้ครั้งละ ห้า นาที คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบ นาทีต่อเดือน ยี่สิบสอง ชั่วโมงต่อปีต่อครั้ง อ่ะ เคยเป็นไหม จะส่งเอกสารให้หัวหน้าหรือลูกค้าเซ็นแต่ละที รอนานจนเพลีย ตอนนี้เราใช้การเซ็นเอกสารผ่านอิเล็กทรอนิกส์ น้องพลอยสามารถใช้โปรแกรม Fill and Sign ส่งไฟล์เอกสารให้ลูกค้าเซ็นแบบออนไลน์ได้ สะดวกรวดเร็ว คนทำงานทำงานต่อได้เลย ไม่ต้องรอแล้วนะ ช่วยลดเวลาการเซ็นเอกสารได้เฉลี่ยงานละ สอง ชั่วโมงต่อวัน คิดเป็น สี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเดือน เฉลี่ยลดเวลาได้ถึง ห้าร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงต่อปีต่องาน และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรับส่งเอกสารได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปี และปัญหาคลาสสิกรถติดทุกทีเมื่อไปหาลูกค้า เราเลยเปลี่ยนมาประชุมผ่าน video conference มากขึ้น น้องพลอยสามารถประชุมกับลูกค้าได้แบบไม่ต้องกลัวรถติด ประชุมที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เข้ากับชีวิตยุค New Normal ไปอีก ช่วยลดเวลาการเดินทางไปหาลูกค้าได้เฉลี่ย สอง ชั่วโมงต่อครั้ง ถ้าไป สอง ครั้งต่อสัปดาห์ก็คิดเป็น สิบหก ชั่วโมงต่อเดือน เฉลี่ยลดเวลาได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมงต่อปีต่อคน และยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปพบลูกค้าเฉลี่ยถึง หกหมื่นห้าพัน บาทต่อคนต่อปี เอ้า น้องฝึกงานคงสงสัยว่าบริษัทเล็กๆทำไมต้องทำอะไรขนาดนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก็เพราะกระบวนการที่เล่ามาเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รังแตนมีแผนจะทำ prototype ระบบ อาร์ ที โอ Connect ซึ่งเป็น center ในการจัดการทำงานของรังแตนให้เป็นหนึ่งเดียว ที่สามารถอัปเดต status Approve งาน และแจ้งเตือนงานทุกๆ process ของทุกคนได้แบบ real time ต่อยอดจนถึงการส่ง status อัปเดตงานให้ลูกค้าทราบแบบออนไลน์ได้เลย เพื่อยกระดับการทำงานของรังแตนให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจสูงสุด เอ้า น้องฝึกงานยังสงสัยอยู่ใช่ไหมครับ ที่ทำไปแล้วรังแตนจะได้อะไร นั้นขออนุญาตสรุปอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ รังแตนจะได้ลดกระบวนการทำงานที่ไม่จำเป็นออกไปทำให้ทำงานง่ายและ smart ขึ้น ลดค่าใช้จ่ายของบริษัทเฉลี่ยได้ถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปีต่อคน และยังมีเวลาเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง หรือคิดเป็น ห้าสิบสาม วันต่อปีต่อคน เพื่อให้พนักงานทุกคนมีเวลาในการพัฒนาตนเองได้มากขึ้น ได้ใช้ชีวิต work life balance ที่ดีขึ้น และนี่คือตัวอย่างรอยยิ้มลูกค้าของเรา
เห็นได้ชัดเลยเวลาที่เรารีบๆ หรือว่าเราอยู่ข้างนอก เราสามารถใช้งานโปรแกรมนี้นอกสถานที่ได้ เรียกดูรายงานแบบเรียลไทม์ได้ เพราะข้อมูลของเราอยู่บนคลาวด์ที่ชอบที่สุดส่วนตัวเลยนี่คือช่วยลดขั้นตอนการทำงานของเรา ก็ทำให้เรามีมีเวลาไปทำงานในส่วนอื่นๆ ได้อีกเยอะเลยค่ะ
ช่วงนี้ทางบริษัทนะคะจะต้องมีเอกสารไปมาบ่อยๆค่ะพอเวลามีโปรแกรมเอกสารเข้ามาช่วยนะคะก็สามารถเปิดเอกสารในมือถือหรือแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือได้ง่ายมากส่งกลับไปมาได้ง่ายสามารถเปิดดูได้เลยค่ะไม่ต้องรอ Messenger ส่งไปมาอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมน้องพลอย ยังเป็นสมาชิกครอบครัวรังแตนจนถึงทุกวันนี้